ข้อนี้นะคะก็เป็นโจทย์เลขยกกำลังที่จะเจอบ่อยนะคะ ตัวเนี้ย นะคะวิธีการทำยังไงก็คือเราก็ต้องจัดรูปแล้วก็ให้มันอยู่ในรูปที่สามารถที่จะหาคำตอบได้ง่ายนะคะก็คือ เก้า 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 ห้า ตัวแล้วก็แปดยกกำลังสอง นะคะ แล้วก็ดูว่า ต้องบวกอีกเท่าไหร่ให้มันเป็น เป็นสิบนะคะตัวนี้ข้างหลังมันเป็นแปดก็ต้อง เอ่อ ขาดไปสองเออบวกสองลบสอง ลบสองบวกสองนะคะตัวเนี้ยเราเติมเข้ามาเพื่อที่จริงๆเราเราเติมเข้ามาตรงเนี้ยมันมีค่าเป็นศูนย์อยู่แล้ว เห็นไหมคะลบสองยกกำลังสองบวกสองยกกำลังสองมันเป็นศูนย์อยู่แล้วแต่ทำไมเราถึงต้องเติมเราเติมเพื่อที่จะจัดรูปมัน ลองดูใหม่นะ ถ้าตัวนี้นะคะเก้า เก้า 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 แปดยกกำลังสองลบสองยกกำลังสองแล้วมองเงี้ย แล้วก็บวกสองยกกำลังสอง เห็นไหม แล้วจัดตรงนี้ออกมาเพื่อให้ได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วจะได้เข้าสูตรของ หน้า บวกอ่าลบสอง อ่าหน้าลบหลังนะคะ คูณด้วยหน้าบวกหลัง นะตัวนี้ คือเซตนี้ออกมาเป็นเซตนี้ถูกไหมคะ เพราะว่ามันมีสูตรอยู่นะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังเนี่ยเขาต้องการตรงนี้นะคะแล้วก็บวกกับสองกำลังสองซึ่งตัวนี้เป็นติ่งเอาไว้ไม่เป็นไร นะเสร็จแล้วยังไงต่อ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ถ้าลบกันก็คือ เก้า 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 แปดลบสองคือหก คูณกับอะไรล่ะ ตัวนี้เห็นไหมบวกกันแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งล้านใช่ไหม อันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อะไรต่างๆเนี่ยบวกกับสองเข้าไปเป็นหนึ่งล้านไง เขาต้องการตรงนี้ นะคะ จัดออกมาแล้วจะได้ออกมาเป็นแบบนี้สรุปก็คือมันจะเป็น เก้า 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 หก แล้วก็ศูนย์กี่ตัวศูนย์ หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ แล้วก็มาบวกตรงนี้คืออะไร สี่ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็บวกออกมามันก็จะได้เป็น เก้า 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 หก ศูนย์กี่ตัว ศูนย์ไปจนถึงห้าตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวสุดท้ายมันถูกบวกสี่ก็เลยเป็นสี่ เนี่ยคำตอบ นะคะคำตอบ นะ มันเป็นการใช้ กำลังสองสมบูรณ์นะคะสูตรก็คือหน้ากำลังสองลบสองเอ่อลบหลังกำลังสอง นะคะ แล้วก็กระจายเป็นหน้า ลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลังอย่างที่เขากำลังทำอยู่ตรงนี้ นะคะจริงๆแล้วตัวนี้เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ช่วย ในเรื่องของค่าอะไรเลยมันไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของค่า นะคะเพราะตัวนี้กับตัวนี้หักล้างกันอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้ทำเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วกระจายออกมาเป็นหน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าบวกหลัง ซึ่งมันจะจัดตัวนี้ให้อยู่เป็นล้าน แล้วตัวนี้ก็เป็นค่าค่าหนึ่งซึ่งพอจัดออกมาแล้วมันจะคูณได้ง่ายกว่า เท่านั้นเองนะคะวิธีการมัน